ตอนนี้ก็เป็นเวลาเกือบๆจะ 8:45 นาที เราก็ ขับรถออกไป ที่อู่ เพราะว่าวันนี้เราต้องเอารถไปทำ MOT ค่ะ ก็คือตรวจสภาพรถประจำปี MOT ก็ย่อมาจาก Ministry of Transport ที่ที่เราจะไปเนี่ยนะคะ มันก็เป็น เมืองที่อยู่ถัดไป เพราะที่ที่เราอยู่เนี่ยมันเป็นหมู่บ้าน ก็ขับรถไปไม่นานนะคะ ประมาณ 5 นาที ปัญหามันมีอยู่ตรงที่ว่าตอนขากลับเนี่ย เพราะเราจะต้องเอารถไปทิ้งเอาไว้ที่อู่ ขากลับเราก็จะไม่มีรถ ดังนั้น เราก็จะต้องไม่ ถ้าไม่ขึ้นรถเมล์ เราก็จะต้องเดินกลับบ้าน ทีนี้รถเมล์เนี่ย ช่วงตอนเช้าอย่างเงี้ย เขาจะไปส่งเด็กนักเรียนน่ะ เขาจะทำเป็นเหมือนเป็น สกูลบัสด้วยอะนะคะ มันก็จะไม่มีรถเมล์จนกระทั่งรู้สึกว่าจะเป็น 9:30 หรือว่า 10 โมงหรืออะไรประมาณนี้ คือช่วง 8 โมง 9 โมงเนี่ยมันจะเป็นช่องว่าง มันจะไม่มีรถเมล์ ดังนั้น เราก็เลยจะเดินกลับบ้านกัน เพราะว่าวันนี้ฝนไม่ตก อากาศก็โอเค ก็เลยจะเดินกลับบ้านค่ะ มันก็ไม่มีปัญหาอะไร เดินก็ใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงได้มั้ง เนาะ
74. Lovely. All right then, John. Thank you. Bye bye. Hello.
Hi, I just got a car for MOT.
Okay, hang on a moment. Just let me do this.
Yeah. ก็ เอารถไปจอดไปฝากไว้ที่อู่เรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ เขาก็จะโทรมาบอกเราถ้าหากว่ารถเสร็จแล้ว ตอนนี้เราก็จะเดินกลับบ้านกัน วันนี้ก็รู้สึกว่าเป็นวันที่อากาศดีมากเลยนะคะเนี่ย แดดออก เฮ้ยเช้านี้คือว่ามันยุ่งแล้วมีความรู้สึกว่ารถ ราเยอะมากเลยอ่ะแล้ว Snoopy ก็ ทำตัวแบบ ไม่ค่อยจะน่ารักเลย ไม่รู้ว่า ดึงตรงนั้นทีดึงตรงนี้ที อะไรก็ไม่รู้ ดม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  อันนี้เขาก็เป็น allotment เป็นที่ปลูกผักสาธารณะ ของหมู่บ้านนะคะ ทำอะไรเนี่ยเรียนน้ำค้างเหรอ เราจะต้องข้ามฟากไปฝั่งโน้นเนาะ เนี่ย เขาบอกว่าเวลาเราเดินเนี่ยเราก็จะต้องเดินสวนทางกับ การจราจรใช่ไหมคะคือว่า เราจะเห็นว่า ถ้าเราอยู่ด้านที่เราเห็นว่ารถจะมา แล้วก็ รถ ที่ อยู่ด้านหลังเรา ก็จะอยู่อีกฟากหนึ่งของถนน โอ้ย ทำตัวอะไรอย่างนี้ตอนนี้ เดินมาก็เกือบจะ ถึง แบบเกือบจะออกจากหมู่บ้านแล้วค่ะคือ นี่มันก็ยังมี บ้านคนอยู่ ทำถุงตก ตอนนี้มันก็คือยังมีบ้านคนอยู่ นี่ไง ยังมีบ้านคนอยู่ ส่วน ด้านตรงข้ามก็เป็นทุ่ง นี่สนูปี้ไม่ค่อยอยากเดินเลยอะ ดมอยู่นั่นแหละ ดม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 เอาดูดิ พันน่ะ ใส่เข้าไปพันน่ะ แล้วพันอีกแล้ว พูดตรงๆว่าไม่ค่อยจะมีสมาธิในการเดินเลยเนี่ย หาดึงอยู่นั่นแหละ พูดตรงๆเลยนะคะว่าบรรยากาศดีมากเลยอะ เหมาะแก่การเดิน มากๆเลย Get in here. แต่รถเยอะมากเลยอะวันนี้อะเนี่ยมาอีกคันนึงเลยเราต้องหลบเข้าตรงนี้เนาะ Good boy Good boy. คืออย่างเงี้ยเขาจะทำที่เอาไว้ให้เราหลบข้างทาง สมมุติว่าเวลามีรถมาค่ะ จริงๆเราก็มีคนเดิน เยอะอยู่เหมือนกันนะสนูปี้อืออีกแล้วอะแต่คราวนี้ไม่เก็บแล้วนะ นี่ก็คือ2ถุงแล้วอะค่ะ มีรถมาอีกคันหนึ่งแล้วค่ะ Stay here, good boy. Go. อันนี้ เราก็ เดินมา จนจะมาถึงตรงที่มันเป็นป่าทึบนะคะ เดี๋ยวมันก็จะมีต้นไม้ขึ้นสองข้างทาง มีรถมาอีกคันละเดี๋ยวเราจะหลบเข้าข้างทางเนาะ หลบตรงนี้ดีไหม หลบเข้าอันนี้อีกอันหนึ่ง โอ้ย จะบอกว่าวันนี้รถเยอะมากเลยอะ อาจจะเป็นเพราะว่ามันยังเช้าอยู่ หรือเปล่า หรืออะไรก็ไม่รู้ ในขณะที่เรายืนหลบรถเนี่ยเราก็เจอเห็ด เดี๋ยวนะคะ เห็ดค่ะ อู้ ไม่รู้เห็ดอะไรก็ไม่รู้เนาะเหมือนโต๊ะเลยอะ ดูสิ ป่าเนี่ยนะคะ ตอนหน้าหนาวอะมันจะมืดแล้วมันก็จะดูเหมือนกับค่อนข้างจะน่ากลัว เวลาขับรถผ่านก็จะต้อง รีบขับเร็วๆ <laughs> จริงๆแล้วมันไม่มีอะไรหรอก โอ้ยมันต้องเป็นช่วงแบบ rush hour แน่ๆเลยอะ รถเยอะมากเลย <laughs> ข้ามนุบ จริงๆแล้วเคยทำ วิดีโอเดินกลับบ้านจาก อู่ซ่อมรถเนี่ยมาแล้วหนึ่งครั้งค่ะ แต่ว่าไม่ได้พูดอะไร ครั้งนี้ก็เลยคิดว่า ถ่ายไปคุยไป มันก็สนุกกว่าเนาะ เหมือนมันมีสีสันกว่าอะไรอย่างเงี้ย อุ้ยมีรถ อีกคันหนึ่งมาหรือเปล่าเนี่ย ก็มีความรู้สึกว่าเราเดินมาได้ครึ่งทางแล้วค่ะเนี่ย โอ้ยแต่ว่ารถเยอะมากเลย ค่อนข้างจะ เครียดเดินแล้วเครียดเลยเนี่ย <laughs> เราก็ออกมาจากป่าแล้วนะคะ ตอนนี้มันก็มาถึงที่โล่งหน่อยๆแล้ว รถใหม่คันหนึ่งแล้วอะ หลบหลบหลบ Good boy.
พอเดินออกจากป่ามาได้มาถึงเหมือนกับเป็นทุ่ง ก็มาถึง เหมือนกับว่าเป็นกลุ่มของบ้านนะคะ อีกประมาณ 5-6 หลัง นี่ไง เป็นบ้านแบบพิเศษคือว่ามัน โอ้ย รถใหม่คันนึงแล้ว ไปต่อ ก็คือบ้าน โอ้ มีรถใหม่คันนึงแล้ว หลบหลบหลบ ก็คือบ้านละพวกนี้หลังคามุงจาก เดี๋ยวจะต้องถ่ายให้ดูเนาะ มองไม่เห็นนะ ตรงนี้มองไม่เห็น ครับ Get up, good boy. นี่ไงคะ หลังคามุงจาก ไม่ทราบจะเห็นหรือเปล่า มันมืดอะ ช่วงสุดท้ายก่อนที่จะถึงบ้านเนี่ย มันค่อนข้างจะอันตราย เพราะว่ามันจะเป็นช่วง ทางโค้ง แล้วมันก็ไม่มีไหล่ทาง ให้เรายืน ดังนั้น ก็จะต้องระมัดระวังมากๆเลย ก็จะต้อง หยุดถ่ายสักแป๊บหนึ่งเนาะ ว้าย Snoopy เนี่ย เดินมาครึ่งชั่วโมงแล้วยังไม่หายตื่นเต้นอีกนะเนี่ย เรามาถึง หมู่บ้านแล้ว นี่ต้องวิ่ง เราต้องวิ่งซะตายเลย
อุ๊ยกลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ เราก็รู้สึกว่า จะต้องนั่งพักสักแป๊บหนึ่ง แล้วก็จะดีมากเลยถ้าหากว่ามีอะไรร้อนๆให้ดื่ม ก็จะต้องทำนั่งคิดอยู่ว่าจะดื่มกาแฟดี หรือว่าจะดื่มอะไรอย่างอื่นดี ก็เลยคิดว่าจะต้องดื่ม มัทฉะลาเต้ แล้ววิธีการทำก็คือ ง่ายมากเลยใช้แบบสำเร็จรูป ตวงออกมาประมาณเท่าไหร่ 4 ช้อนชาเนาะ 5 ช้อนชาก็ได้มั้ง แล้วก็ นมนี่ก็คือเป็นนมข้าวโอ๊ตค่ะ ใส่ไป แล้วก็ตีให้เข้ากัน เนี่ย ตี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 ให้เข้ากันง่ายมากเลย เพราะว่าถ้าเกิดว่าไม่ตีให้เข้ากันมันจะเป็นก้อนๆอ่ะ ตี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 เนาะ เข้ากัน ก็ ใส่น้ำร้อน ให้เข้ากัน มันก็จะได้ เครื่องดื่ม ที่ดื่มแล้วเย็นไม่ใช่เย็น ที่ดื่มแล้วชื่นฉ่ำใจมากเลยค่ะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาใกล้จะ4 โมงเย็นแล้วอะค่ะ ยังไม่ได้ข่าวคราวจากอู่ซ่อมรถเลยอะ ต้องออกมาเก็บผ้าเพราะว่า แดดก็ไม่ส่องแล้วอะเนาะ คือแดดไม่ส่องตรงที่เราตากผ้าแล้วอะ มีเต่าทอง เต่าทองแบบ สีดำ มีจุดแดงๆ2จุด เกาะอยู่ที่ผ้าที่เราตาก ผ้าก็ไม่แห้งด้วยล่ะ ผ้าก็ยังชื้นอยู่เลยค่ะ แต่ไม่เป็นไรเนาะเอาไปตากต่อในบ้าน อุ๊ย ตอนนี้ก็เป็นเวลา สองทุ่มสิบนาทีนะคะ เราก็ จุดไฟแล้วเราก็ ตากผ้าที่มันยังไม่แห้งหน้าเตา ผิง มันจะได้แห้ง มีความรู้สึกว่าเซ็งๆยังไงก็ไม่รู้แหละ เพราะว่า อย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้ว่า ก็4โมงเย็นแล้วอะไรอย่างงี้ใช่ไหมล่ะ แล้วเขาก็ยังไม่เห็นโทรมาบอก เรื่องรถว่าจะให้ไปรับกี่โมง ก็เลยตัดสินใจโทรไปที่อู่ แล้วเขาก็บอกว่า รถมันมีปัญหา มันมีปัญหาเกี่ยวกับ ไฟแอร์แบ็ก มันเปิดแล้วมันไม่ยอมปิด แล้วเขาก็บอกว่าเขาไม่รู้ว่าจะทำยังไงให้มันปิด หมายถึงช่างอะนะคะ เขาก็บอกว่าเขา ใช้คอมพิวเตอร์ตรวจดูแล้วอะไรแล้วมันก็ไม่ยอมปิด แล้วถ้าหากว่ามันไม่ปิดเนี่ย รถมันก็จะไม่ผ่าน MOT แล้วถ้ามันไม่ผ่าน MOT มันก็เป็นปัญหา แต่ทีนี้เขาก็บอกว่าให้เวลาเขาจนกระทั่งถึงพรุ่งนี้ ก็ นั่นแหละ ก็เลยรู้สึกแบบว่า เซ็งๆไปหน่อยนึงเลยนะเนี่ย ก่อยๆไปเลย คิดว่า เพื่อนๆพี่ๆน้องๆก็คงจะเคยมีวันแบบนี้ใช่ปะคะ ที่ว่า จริงๆแล้วปัญหาทุกอย่างมันก็มีทางแก้ไขเนาะ แล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่าโอเคมันไม่ใช่ว่าอะไรที่ คอขาดบาดตาย แต่มันก็ยังรู้สึกเซ็งๆหน่อยๆอยู่ดีนะ และในชีวิตเราเนี่ยเราก็มีเรื่องอะไรให้ขอบคุณตั้งเยอะตั้งแยะ แต่บางครั้งเราก็รู้สึกเหมือนกับว่า แฮ่เราอยากจะนั่งเซ็งๆเซ็งๆอยู่สักพักหนึ่ง จริงๆแล้ววันนี้ก็ไม่ค่อยได้ทำอะไรเลย งานบ้านก็ไม่ได้ทำ จะบอกว่า ช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยก็คือลาหยุดพักร้อน ไม่ได้ไปทำงานถึงได้มีเวลา ทำวิดีโอทำอะไรเนี่ยนะคะ ก็ถึงได้เอารถไปเข้า MOT ด้วยไง เพราะว่าลาหยุดให้ตรงกับเวลาที่จะต้องเอารถไป MOT เพราะไม่งั้นถ้าไม่มีรถอยู่ต่างจังหวัดก็ลำบากมากๆเลยอะค่ะ คือรถเมล์นี่มีแบบชั่วโมง2ชั่วโมงคันหนึ่งแล้ว 5:30ก็หมดแล้วอะไม่ตอนดึกก็ไม่มีแล่น จริงๆนะดูดีบ้านช่องอย่างเลอะเลยอะ อย่างเคอะเลยอะ ยังไม่ได้เก็บเลยอะ สงสัยจะต้องรวบรวมกำลังใจ ไปเก็บกวาดบ้านก่อนเนาะ